มา สวัสดีครับพี่น้องป้องไปทุกคนพบกับผมครัวเก้ายอดต่อจากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง มาผมไปขุดหัวข่ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะว่าพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกเฮ็ดจังไดมันสิได้ดนเฮ็ดจังไดมันสิแพร่ดนได้กินอยู่เบิดปีไปพี่น้องมาเบิ่งกันครับผมพื้นที่ที่ผมเลือกนะพี่น้องเนาะเลือกที่ปลูกเนาะ ปลูกข่าคือบริเวณที่มีน้ำพี่น้องอันนี้คือเป็นท่อน้ำถิ่มของผม ท่อน้ำถิ่มที่ออกมาจากห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำอยู่พุ่นครับแล้วก็น้ำที่ใส่ในครัวเรือนพี่น้องทั้งพุ่น คือเป็นน้ำล้างถ้วยน้ำหยังมันที่ลงท่อตัวนี้ออกมามาถิ่มลงให้ให้หน้านี่พี่น้องผมเฮ็ดเฮือนอยู่หน้าเนาะ ผมที่ ปลูกแถวๆเนาะแถวแถวท่อนี่พี่น้อง พอมันซุ่มเฮาบ่งหดน้ำมันพี่น้องเอาน้ำอาบน้ำล้างถ้วยอิหยังก็ตามแต่ มันที่ มันที่ซุ่มอยู่ตลอดเบิดปีอะพี่น้องคันมันมีน้ำมันก็คือมัน มันที่แตกหนอดีพี่น้องแล้วก็ที่มีหนออ่อน ให้เฮาได้กินอยู่เบิดปีต้มไก่ต้มกาใส่ต้มปูต้มปลาว่าพี่น้อง ย่องบางมันบัดนี้ผมสิ ไปสับ ออกทำความสะอาดปลูกให้พี่น้องเบิ่งครับ มาพี่น้องไปเดี๋ยวผมก็ได้ ขุดไปแล้วนะพี่น้องเนาะผมขุดไปแนวเงาพี่น้องให้มันเกิดรอนี่น้ำไหลออกมา มันก็แถวนี้มันสิซุ่มพี่น้อง นี่ที่คาเดี๋ยวเขาได้มานะพี่น้องเนาะให้ผมลงปลูกเลย นี่พี่น้องวิธีการปลูกขุดลงไปจักประมาณสิบห้าเซนพี่น้องมองเลิกแห้ง นี่ ดินตัวนี้มันก็ซุ่มอยู่แล้วเนาะ คือมันจะบ่งรดน้ำมันนะพี่น้องแล้วมันจะได้กิน พอมันซุ่ม มันซุ่มมันก็สิได้กิน อยู่เบิดปีพี่น้องมันจะแตกอยู่เบิดปีแตกน้อยเบิดปีครับพี่น้องเนาะมาพี่ผมเจียวให้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆว่าผมเอาไว้จังไดนี่นี่ลักษณะพี่น้อง ผมจะปลูกไว้ลักษณะนี้อันนี้ก็หกหกผม บ่ค่อยได้สนใจก้นทอผมก็บ่ค่อยมีเวลาผมก็สิถมพี่น้องไป เดี๋ยวมือได้บางๆผมสิมา เอาหญ้าเอายุ่งออกไปแถวนี้ให้หน้านี่พี่น้อง เพราะว่าผมข้าจะขุดสา นี่แดดหุ่มๆในหมู่แรงสิผมก็ขุดสาเอากระจกไปขุดสาเล่น ขุดมือละเล็กละน้อยพี่น้องไปจ้างรถรถกับเขามาบ่ได้เขาว่า ทางมันแคบโพด เฮ็ดเงินอยู่หน้าบ่เจ้าเฮ็ดไก่โพดเขาบ่มาให้โอ้ยว่าซั่นดอกเลยขุดเองเอาเรียบร้อยพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ปลูกไว้ที่พี่น้องมันก็สิแตกอยู่เบิดปีห้องก็สิได้กินอยู่เบิดปีพี่น้องเพราะมันมีน้ำ น้ำไหลลงมาจังซี่น้ำก็บ่ต้องหด อยู่ดนอายุหลายปี แล้วก็นออ่อนแตกอยู่ตลอดพี่น้อง เอาวันนี้พี่น้อง ผมก็ พาพี่น้องมา เบิ่ง การปลูก ข่าน้ำข่าป่าแหละเนาะ บาดนี้ คลิปนี้ก็จะมีเพียงแบบนี้พี่น้องสั้นๆบ่ยาวพี่น้อง ก็บ่ได้มาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปหน้าผมพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังคอยติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงคำว่าสวัสดีครับ